สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำกระทงจากขนมปังกันนะคะ ขนมปังนี้นะคะมีประโยชน์เราไปทำกระทงเนี่ยก็จะเป็นอาหารของปลาของสัตว์น้ำด้วยนะคะ แล้วก็รณรงค์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เราก็จะใช้ขนมปังนะคะ ใกล้ลอยกระทงแล้วนะคะ เรามาทำกันนะคะ เราจะใช้ขนมปังนะคะ เป็นขนมปังปอนนะคะ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะคะเป็น ไข่ขาวนะคะ ถ้าเราไม่มีไข่ขาวนะคะ เราใช้กาว แป้งเปียก กาวแป้งเปียก โดยใช้แป้งมันมาทำแป้งเปียกได้นะคะ แล้วก็จะมี ดอกไม้นะคะ ไว้สำหรับตกแต่ง มีธูปมีเทียนนะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันไว้สำหรับกลัดนะคะ แล้วก็จะมี กรรไกรนะคะ อันนี้ถ้วยสำหรับทำขอบวงกลมเป็นฐานนะคะ แล้วก็จานรองนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำฐานกระทงก่อนนะคะ โดยเราจะใช้แผ่นที่อยู่ริมสุดนะคะ แผ่นนี้นะคะทำเป็นฐานกระทง นะคะ เราจะใช้ถ้วยนะคะ ครอบลงไปนะคะ แล้วก็กดให้เป็นวงกลม นะคะ แบบนี้นะคะ กดให้เป็นวงกลม เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ อันนี้เป็นฐานของกระทงนะคะ เป็นวงกลมนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบกระทงนะคะ เราก็จะตัดนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งขนมปังนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดขอบที่เป็นสีน้ำตาลออก เราก็ตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ ขนมปังที่เราตัดออกขอบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เราไปนำเลี้ยง อ่า นำไปเลี้ยงปลาได้นะคะ จะได้ตามนี้นะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ ขนมปังหนึ่งชิ้นเราจะตัดได้สี่ สี่อัน สี่กลีบนะคะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยค่ะ เราจะใช้จานรองเป็นฐานนะคะ เป็นการบังคับกระทงไปอีกหนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาขนมปังวางชั้นล่างแบบนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทา ทาตัวนี้นะคะ ไม่ใช่กาวนะคะ เป็นไข่ขาวนะคะ อันนี้เราใช้แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาติดตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ยึดติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไป เราจะมาทำชั้นที่สองนะคะ คือชั้นนี้เราจะวางแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำชั้นที่สองนะคะ เราจะวางกลีบตรงนี้นะคะ เราก็ทา ไข่ขาวก่อนนะคะ แล้วก็วางสับวางเลยค่ะ แบบนี้ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เราหักครึ่ง แล้วก็เสียบเพื่อยึด ขนมปังให้ติด กับตัวฐานนะคะ เนี่ย อันต่อไปเลยค่ะ อันนี้เราก็ยึดติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไป เราจะมาทำชั้นที่สองนะคะ คือชั้นนี้เราจะวางแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำชั้นที่สองนะคะ เราจะวางกลีบตรงนี้นะคะ เราก็ทา ไข่ขาวก่อนนะคะ แล้วก็วางสับวางเลยค่ะ แบบนี้ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เราหักครึ่ง แล้วก็เสียบเพื่อยึด ขนมปังให้ติด กับตัวฐานนะคะ เนี่ย อันต่อไปเลยค่ะ อันนี้เราก็ ยึดติดกระทงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำขนมปังนี้นะคะ ไปตากแดดนะคะ ให้แห้ง เสร็จแล้วเราค่อยมาตกแต่งกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้กระทงขนมปังของเราก็แห้ง เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่นำไป ตากแดดมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะแห้งเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอา เข็มกัดออกนะคะ ไม้จิ้มฟันออกนะคะ ถ้าเราไม่ตากแดดนะคะ เราจะใช้ไปใส่เตาอบหรือใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ ก็จะเร็วขึ้น แต่ของ เจรันนะคะ ก็ใช้ตากแดดเอานะคะ เป็นแดดธรรมชาติ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะคะ แล้วพอดีช่วงวันนี้อากาศครึ้มนิดหน่อยนะคะ ก็เลย ระยะเวลาก็นานขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้เราเอาเข็มกลัดออกหมดแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ อ้าว เหลือนี่สองอัน อ่า นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปลอย ต่อไปเราก็จะตกแต่งนะคะ เราก็จะใส่ดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะเป็นดอกอะไรก็ได้นะคะ วันนี้พอดี อ่า ไปเก็บดอกอัญชันมานะคะ ก็ใส่ดอกอัญชันนะคะ ตกแต่งเลย นี่นะคะ เป็นดอกอัญชัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เทียนนะคะ กับธูปนะคะ เทียนนะคะ เราเอาไม้จิ้มฟันนะคะ พันด้วยสกอตเทปนะคะ หรือจะใช้หนังยางมัดก็ได้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ กระทงขนมปังนะคะ แบบง่ายๆนะคะ กระทงรักโลกร้อนนะคะ อันนี้ถ้าถ้าเรามีเทียนที่เล็กกว่านี้เราก็ใส่ได้นะคะ พอดีที่บ้านนะคะ เป็นเทียนขนาดนี้นะคะ ส่วนธูปนะคะ ถ้ายาวไปนะคะ เราก็สามารถตัดได้ นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ